ดังๆนะ1 2 3กิมจิ เขาเชื่อกันว่าถ้าใครได้ขึ้นมาคล้องกุญแจที่หอคอยน้ำซานแล้วโยนลูกกุญแจทิ้งไปคู่รักคู่นั้นก็จะไม่มีใครพาเขาสองคนออกกันได้ค่ะโยนเลย โยนไปไม่โดนหรอกคุณข้างล่างเหรอวะเนี่ย มาละครแล้วใช่ไหมเนี่ยเทศนี้ถ้าไม่มีละครจะมีที่ไหนเที่ยวบ้างวะเนี่ย น้องๆถ่ายรูปให้พี่หน่อยดิ ขึ้นตัวดีกว่า1 2 3โอเคขอบใจมากนะน้อง และแล้วเราก็ถึงร้านกาแฟปิดแล้วนะคะโรแมนติกมาก เฮ้กาแฟมาแล้วในที่สุดนะคะเราก็ได้มาชิมกาแฟถึงที่เอ้ยร้อน
นี่คุณเดินตามฉันมาทำไมเนี่ย ผมเพิ่งมาเมืองนอกเป็นครั้งแรก ขอผมไปด้วยเหอะ ผมไม่รู้จักใครแล้วจริงๆ
เราสองคนไม่ต้องรู้จักชื่อกันดีกว่าทำไมอ่ะถ้าเราสองคนไม่รู้จักชื่อกันเนี่ยฉันก็ต้องมานั่งขาวสุของพูดอะไรตรงๆก็ไม่อ๋อถ้านั้นผมพูดอะไรกับคุณก็ได้แล้วคุณก็ไม่โกรธด้วยอีหนวดหูกานุ่มเป็นตัวหนาขาสั้นตูดใหญ่ศอกดำเข่าด้านหน้าบานอย่างกะลิงโกรธปะ <laughs> ไม่โกรธ
ไปกันเลย
อยู่เบื้องนอกก็อย่างนี้แหละทำอะไรพูดอะไรก็ไม่มีใครฟังเราหรอกเดี๋ยวไม่เชื่อลองดูฮัลโหลลุง อาหารร้านลุงเนี่ยเหี้ยมาก ใช้ห้องน้ำเหรอแป๊บนะขอเยี่ยก่อนว้าย จะรักฉันได้ไงเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำขนาดชื่อฉันคุณไม่รู้จักเลย
ผมรู้แค่ว่า เวลาที่ผมอยู่กับคุณ ผมโคตรๆมีความสุขเลย อย่างนี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ชอบจาจังเหมียนไหม
ใช่ใช่
บอกให้เมียทำให้ดิ ไม่ใช่เมีย
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ